ขอบคุณ คณะมนุษยศาสตร์นะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับที่ให้เกียรติโกไข่ มาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ เวทีของ วัฒนธรรมยังต้องการพื้นที่อีกมากมาย เวทีของ กิเลสตัณหาเต็มไปทั่วประเทศ เวทีของศิลปะวัฒนธรรมยังต้องการ การต่อเติม การส่งเสริมอีกมากนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ทำให้ น้องๆ ได้มานั่งรวมตัวกันในวันนี้ มิตรภาพดีๆ เกิดจากความคิดถึงนะครับ ความคิดถึงที่เราคิดถึงภาษาถิ่น คิดถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น คิดถึงบ้านเกิดของเรา ก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายนะครับ โกไข่ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ โกไข่กำลังทำกองทุน ชื่อกองทุนว่าพี่ร้องให้น้องได้เรียน กองทุนนี้จะตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริม เด็กภูเก็ตทุกคน ใครก็ตามที่มาเรียนในภูเก็ตครับ ที่รักศิลปะ รักดนตรี รักในวิชาความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมด ปั้นแกะ ทำอาหาร อะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวกับการใช้สมองซีกขวาเป็นส่วนใหญ่ ณ วันนี้สังคมเราเอียงซ้ายครับ ด้วยความเคารพ อาจารย์ทุกท่านจะชื่นชมเด็กที่เรียนเก่งคณิตศาสตร์ เก่งวิทยาศาสตร์ เก่งฟิสิกส์ เก่งชีวะ วิชาพวกนี้โกไข่ตกหมดเลยครับ สมัยเรียนมัธยมตกทุกวิชา ปรบมือครับ ปรบมือ ปรบมือครับ ตกทุกวิชาเลย ครับ อาจารย์เกลียดอย่างแรง อาจารย์ว่า จุมพล ฟิสิกส์ 7 เต็ม 20 นะ ครับอาจารย์ คณิตศาสตร์ 9 เต็ม 20 นะ ครับอาจารย์ ไอ้นั้นวันฉาย วันฉาย ผมบอกว่า พอรุ่งขึ้นเช้าๆ ผอ.โรงเรียนดีบุกพังงาประกาศเลย นักดนตรีดีเด่นประจำปีนี้คือนายจุมพล ทองตัน โกไข่ขึ้นรับรางวัลนักดนตรีดีเด่น พอรับรางวัลปุ๊บ ถือไว้ป้ายนั่นนะ เดินผ่านหน้าครูฟิสิกส์ไง อาจารย์ นี่ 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 เกียรติบัตรดนตรีดีเด่น นี่ อาจารย์ฟิสิกส์ไว้ ระวัง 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 เมื่อ2 ปีที่แล้วก็ให้กับพังงานะครับ ไปพูด เรื่องชีวิตให้เด็กที่โรงเรียนที่บุกฟัง อาจารย์คนนี้ยังอยู่ครับ ก็ไปกอดกันร้องไห้น้ำหูน้ำตาเลย ผมให้เห็นว่าการเรียนรู้ของมนุษย์เรา มันต้องสมดุลครับ ซ้ายกับขวา กองทุนที่ผมให้การขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะส่งเสริมเด็กที่รักศิลปะดนตรีและความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมด ระดับประถม มัธยม มหาลัยกำลังออกแบบอยู่นะครับ กรรมการในกองทุนนี้คืออาจารย์ทุกท่านที่สอนศิลปะและดนตรี และก็สอนวิชาสร้างสรรค์ในภูเก็ตทั้งหมดเลย มาประชุมกัน มารวมกันให้ความเห็นว่า ปีนี้เราจะส่งเสริมใคร เราจะให้เด็กคนไหนมันไปความฝันจะวาดรูปให้หรอยไปเลย ให้เป็นเด็กภูเก็ตที่วาดรูปให้หรอยไปเลย ให้มันร้องเพลงให้สุดยอดไปเลย ให้มันเล่นกีตาร์ให้สุดยอดไปเลย นะครับ กองทุนนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องมีการหาทุนนะครับ วันที่ 15 กันยายน 15 กันยายนตรงกับวันอาทิตย์ ฝากน้องๆทุกคนด้วยครับ จะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่แอฟโฟไดท์ตรงข้ามโลตัส ในวันนั้นจะมีศิลปิน จากแกรมมี่มาร้องเพลงให้พวกเราฟัง หนึ่ง ตั๊กแตน ชลดา สอง เปาวลี พรพิมล สาม กล้วย แสตมป์ สี่ โกไก่ นิสน ห้า รัชนก ศรีโลพันธ์ เจมส์ ชินกิจ ที่สำคัญก็คือว่า มีเด็กภูเก็ตสองคนครับ มาร่วมในคอนเสิร์ตนี้ด้วย คนนั้นก็คือน้องแก้ม เดอะสตาร์ และน้องนนท์ เดอะวอยซ์ เพราะฉะนั้นเวทีในวันนั้นนะครับ จะหลากหลายไปด้วยนักร้องจากแกรมมี่ เจ็ดแปดคน และน้องนนท์ เดอะวอยซ์ น้องแก้ม เดอะสตาร์ มาร่วมร้องเพลง รบกวนติดตามข่าวสารนะครับ ผมให้จะแจ้งข่าวให้ฟังเรื่อยๆ ว่าจะมีการขายบัตรกันเท่านะครับ เวลาแสดงคือบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ใครจะไปวันนั้นได้เลยครับ 15 กันยายนที่แอฟโฟไดท์นะครับ ฝากข่าวด้วย ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมเราให้มีศิลปะ มี ดนตรี มีวิชาความคิดสร้างสรรค์ที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งได้เข้าใจ ส่งเสริมเด็กให้มีทักษะทางสมองซีกขวาเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องร่ำลาด้วยเพลงสุดท้ายครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่ให้โอกาสโกไข่วันนี้นะครับ ความคิดถึงครับ ทำให้เราได้เจอกัน คิดถึงบ้านเกิด คิดถึงสังคม คิดถึงท้องถิ่น คิดถึงภาษาไทย คิดถึงทุกอย่างที่เป็นรากเหง้าของเราครับ ปรบมือ ปรบมือ ใครร้องได้บ้าง ความคิดถึง มันโทรมาถึง ความคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงจริง โท มาเวลาอยู่ไกล ความไปไม่จบ กับคนกับฟ้ามันช้าเกินไป อยากคิดแล้วถึงทันใด หัวใจมันสั่งให้โทร ความคิดถึง และความห่วงใย ของใจคนเหงา มันมากกว่าในดวงดาวคูณด้วยเงาเธอน่าจะรู้ ยิ่งคิดยิ่งไกลกรุงเทพปากใต้ ที่ไกลเธอโช อยากเห็นหน้าเธอมาที เอ้า ความคิดถึง กำลัง ความยั่วไม้ ไปล่ะ ว่า คิดถึง มากมายช่วยรับได้กัน อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกล ใกล้ๆด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน ก็เพียงได้ยินเสียงเธอ มีแหวงเกงเรียบร้อย ไปชัดไปชัดไปชัด เดี๋ยวช่วยกันร้องนะ เอายกมือขึ้นมา ดังๆนะเอ้า ขวา ไอ้ยะ อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกล ใกล้ๆด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน หน้าเธอทุกรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ